ชมบรรยากาศ วันนี้ตื่นมาแต่เช้าประมาณสัก6 โมงกว่าๆนี่สระที่บ้าน วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 มาถ่ายรูปวิวในสวนให้ดูมันก็เป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ บรรยากาศในสวน เก็บไว้ดูเล่น ถ่ายไว้เล่น ก็ประมาณนี้นะ นี่คือทุ่งนาของที่บ้าน <coughs> วันนี้มีหมอกลงแต่เช้า นี่บรรยากาศดี ครับสวนของผม ก็มีต้นกล้วยบ้างปะปาย ปลูกผสมผสานหรือปลูก ตรงไหนมีที่ว่างก็ปลูกไป ก็ยังไม่มีอะไรมากมาย มีแต่กล้วย ปลูกเป็นแนว ตามแนวเป็นคะนา คะนานี้ผมใช้มือขุดเองนะ ดูบรรยากาศตอนเช้า <laughs> นี่ก็เป็นคะนาอีกที่หนึ่ง วันนี้เริ่ม ทำเป็นคะนาขุดด้วยมือ ขุดมา2 เดือนแล้ว ขุดด้วยมือ ทำเป็นคะนาทำเป็นทิว เพราะปีนี้ ข้าวไม่ได้กิน นี่ปลูกฟักทองไว้จะโตหรือเปล่าไม่รู้ ก็มีค่ากระจิกกระจ้อย เก็บไปดูเล่น นี่มะละกอ นี่มีฟักทอง บรรยากาศในสวนก็มีประมาณนี้ นี่พา เดินชม คะนาที่ <laughs> ขุดด้วยมือ ขุดวันละนิดวันละหน่อยวันละ10 ปุ้งกี่20 ปุ้งกี่ เช้ามั่งเย็นมั่งวันนี้ตื่นแต่เช้ามาถ่าย ชมถ่ายบรรยากาศให้ดู ไม่ต้องลงทุนครับลงแต่แรง ปลูกกล้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าปีนี้ก็เขาว่าจะแล้ง นี่ครับ รอยที่ขุด <laughs> ด้วยมือ บรรยากาศมันก็เป็นประมาณนี้ ที่นาของพ่อตา ขุดมาเกือบสุดแล้ว สั้นๆหน่อย นี่ครับ ดูวิว360 องศา ที่นี่หนองนกกระเรียน แฟนเดินมาละ ขอบคุณที่รับชมครับ